สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ได้กินสาหร่ายใช่ไหม แน่ใจนะ เดี๋ยว บอกแม่ก่อน อะไร เมื่อกี้ไม่ได้กินสาหร่ายใช่ไหม แน่ใจนะ เดี๋ยว บอกแม่ก่อนไม่ได้กิน ไม่ได้กินใช่ไหม ฮะ ไม่ได้กินใช่ไหม ไม่ได้กินใช่ไหม แน่นะ บอกแม่ว่าครับ ไม่ได้กินครับ
ครับ ไม่กินครับ
ออร์แกนครับ วันนั้นออร์แกนกินสาหร่ายไหมครับ กินปะ ไม่ได้กินเหรออะไรที่ติดปากอะ
ลืมส่องกระจกอะ
ฮะ
ลืมส่องกระจก
ลืมส่องกระจกติดเลยไม่เนียนเลยนะ เนียนปะ ไม่เนียนมันติดอยู่ตรงเนี้ยสรุปเป็นหนวดหรือสาหร่าย
อะไร
สาหร่ายสรุปกินไหมครับ
เนี่ยไส้กรอก
ไหน
นี่ค่ะอ่ะ
เดี๋ยวไปแบ่งเจ๊ครึ่งอัน
ฮะ
เดี๋ยวไปแบ่งเจ๊ครึ่ง
ไปแบ่งเจ๊เหรอแล้วหนูไม่กินคนเดียวหมดเหรอ
อ๋อไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ ไหนหันมาให้แม่ดูดิไปแบ่งเจ๊ไงเหรอ หนูไม่กินคนเดียวหมดเลยไม่ได้อะกินหมดเลย
ได้หรอก
เหรอ
เจ๊ไม่กิน
เดี๋ยวเจ๊ไม่มีกินนะ
ไส้กรอก ไส้กรอกไส้กรอกขอบคุณครับ คุณหนูขอเร็ว
เออแล้วหนูกินคนเดียวหมดเลยไม่ได้เหรอลูกได้ไหมอ่ะ
อะไร เมื่อกี้ไม่ได้กินสาหร่ายใช่ไหม แน่ใจนะ เดี๋ยว บอกแม่ก่อนไม่ได้กิน ไม่ได้กินใช่ไหม ฮะ ไม่ได้กินใช่ไหม ไม่ได้กินใช่ไหม แน่นะ บอกแม่ว่าครับ ไม่ได้กินครับ
ครับ ไม่กินครับ
ออร์แกนครับ วันนั้นออร์แกนกินสาหร่ายไหมครับ กินปะ ไม่ได้กินเหรออะไรที่ติดปากอะ
ลืมส่องกระจกอะ
ฮะ
ลืมส่องกระจก
ลืมส่องกระจกติดเลยไม่เนียนเลยนะ เนียนปะ ไม่เนียนมันติดอยู่ตรงเนี้ยสรุปเป็นหนวดหรือสาหร่าย
อะไร
สาหร่ายสรุปกินไหมครับ
เนี่ยไส้กรอก
ไหน
นี่ค่ะอ่ะ
เดี๋ยวไปแบ่งเจ๊ครึ่งอัน
ฮะ
เดี๋ยวไปแบ่งเจ๊ครึ่ง
ไปแบ่งเจ๊เหรอแล้วหนูไม่กินคนเดียวหมดเหรอ
อ๋อไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ ไหนหันมาให้แม่ดูดิไปแบ่งเจ๊ไงเหรอ หนูไม่กินคนเดียวหมดเลยไม่ได้อะกินหมดเลย
ได้หรอก
เหรอ
เจ๊ไม่กิน
เดี๋ยวเจ๊ไม่มีกินนะ
ไส้กรอก ไส้กรอกไส้กรอกขอบคุณครับ คุณหนูขอเร็ว
เออแล้วหนูกินคนเดียวหมดเลยไม่ได้เหรอลูกได้ไหมอ่ะ